เคยสงสัยกันบ่ครับพี่น้องว่าการวัดความหวานของพืชผักผลไม้ที่เราปลูกเนี่ย เขาวัดกันแบบใดแล้วเขาสิรู้ได้จั่งใดว่ามันฮอดเกณฑ์ที่หวานพอดีแล้ว หรือว่าอาจจะยังบ่ทันหวาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาหาคำตอบในคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาวัดความหวานของมะเขือเทศเชอรี่ราชินีให้พี่น้องเบิ่งกันเรียวๆเลยครับผม อ่า อันนี้เป็นสายพันธุ์ทานผลสดนะครับพี่น้อง จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว แล้ว อ่า ผมจะมาวัดความหวานว่ามันถึงเกณฑ์ที่ อ่า ที่ผมตั้งไว้ไป อ่า ถ้ามันถึงแล้วผมก็จะเก็บ ถ้ายังบ่ถึงก็จะเลี้ยงไปก่อน เพื่อให้เขาดึงความหวานจาก อ่า สารอาหารที่เราให้ขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยจะเก็บทีหลังครับพี่น้อง ด้วยสิ่งนี้ครับผม นี่พี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่า Brix Brix meter นะครับพี่น้องนี่ เป็นสเกลการวัดความหวานของพืชผักผลไม้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะวัดให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผม โดยการอาจจะวัดมะเขือเทศเชอรี่ราชินีครับผมเนี่ยเก็บเอาสดๆจากสวนเลยพี่น้อง ชิบ นี่ เก็บมาสดๆแบบนี้เลยครับพี่น้องอ่า ซึ่งการวัดเขาก็หลักการวัดเขาก็จะเอาเอาน้ำที่อยู่ในนี่ ลูกของมะเขือเทศหยดลงไปในตรงนี้ครับพี่น้องนี่ปึ๊บอ่า แล้วเขาก็จะซองซองเข้าไปในนี่เขาก็จะส่องเข้าไปในประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า นี่กล้องก็จะเข้าไปในนี่ปึ๊บ นี่ก็จะมีเลขสเกลแบบนี้พี่น้อง ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้สเกลมันยังบ่ขึ้นเพราะว่าเราบ่ทันได้วัด <laughs> ว่ามันหวานหรือบ่หวาน อ่า เดี๋ยวเรามาเรียวๆกันเลยครับผม นี่อาจารย์แซกก็จะเอาน้ำที่อยู่ในลูกเขานี่เนาะ นี่แบบนี้หยดลงไปครับ บีบหยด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 ลงไปปึ๊บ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 อืมเม็ดหลายเด้ออาจารย์แซกขออนุญาตเคลียร์เม็ดออกก่อนนะพี่น้องเด้อเม็ดหลาย นี่ประมาณนี้พี่น้องเราก็จะเอาน้ำนี่ อ่าบ่บ่ต้องหลายก็ได้เด้อพี่น้องโอเค อันนี้มันมีเม็ดนะครับผมหยดลงไปปึ๊บนี่แบบนี้ นี่ที่นี่เขาก็จะส่องพี่น้องอาจารย์จะขออนุญาตส่องแป๊บนึงนะครับ อ่า นี่พี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้คือได้ประมาณนี้พี่น้อง นี่ประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณแปดบิตครับผม นี่ประมาณนี้ นี่พี่น้อง นี่คือการวัดความหวานนะครับผม นี่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับผม อ่าก็จะได้ประมาณนี้อ่าที่พี่น้องเห็นประมาณนั้นครับผม อ่า แต่ว่าความหวานนี่ก็คืออย่างต่ำจะต้องอ่าวัดได้ที่แปดบิตขึ้นไปนะครับผม ซึ่งพี่น้องเห็นก็ประมาณแปดบิตครับผม แต่ว่าผมก็จะเลี่ยงไปอีกก่อนให้มัน แปดจุดห้า ขึ้นนะครับ ผมถึงจะเก็บ อ่า ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าหวานบ่ก็ยังก็เริ่มหวานแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็จะเลี่ยงไปอีก จะเลี้ยงไปอีกจักหน่อยค่อยจะเก็บครับผม ซึ่ง ซึ่งถ้าถามว่าเรากินตอนนี้น่ะ มันมีรสหวานบ่ ก็มีแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าผมจะเลี้ยงอีกจักหน่อย อ่า จะอาจจะเลี้ยงอีกจักสองสามมื้อ แล้วก็จะมาวัดใหม่ ก็จะวัดแบบนี้แหละครับพี่น้อง วัดความหวานที่อยู่ เราก็จะเอาน้ำที่อยู่ในเนี่ย ในผลไม้หรือว่าผลผลิตเราน่ะ หยดใส่ลงนี่ สเกลตรงนี้ นี่เนาะครับพี่น้อง นี่เราก็หยดหยดปุ๊บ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 หยดลงตรงนี้ หยดให้มันหยดลงนี่ แล้วเราก็จะส่องสเกลแบบนี้ นี่พี่น้อง นี่คือการวัดความหวานของผลไม้เด้อครับผม เขาจะวัดกันแบบนี้พี่น้อง ซึ่งหลายคนน่ะอาจจะบ่เคยเห็นนะครับผม อาจจะบ่รู้ด้วยซ้ำว่าเออมันมันวัดกันแบบนี้บ่ความหวาน มื้อนี้อาจารย์ศักดิ์ก็เลยขออนุญาตมาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องหลายๆคนที่ยังบ่เคยเห็นนะครับผม จั่งใดก็ฝากไว้เด้อครับพี่น้อง ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์หรือว่ามีสาระอย่าลืมส่งต่อให้คนอื่นได้เห็น เดี๋ยวรอบหน้าอาจารย์ศักดิ์ก็จะมาวัดให้เบิ่งใหม่ว่ามันได้ยัง ถ้าได้แล้วก็จะเก็บเลยอ่า ส่วนมื้อนี้ก็จะไล่เก็บอีกแปลงหนึ่งครับผม แปลงที่อยู่ฝั่งนู้นก็ความหวานก็น่าจะได้แล้วครับผม ซึ่งอาจารย์ศักดิ์ก็จะไล่เก็บแปลงนั้นก่อน แปลงนี้ก็จะเอาไว้ก่อนเนาะครับผมอ่าเพื่อดึงความหวานอีกหน่อยหนึ่งแล้วค่อยจะเก็บ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระอย่าลืมส่งต่อให้คนอื่นได้เห็นนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ